นอมยอมยอม ยอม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  ยอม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  นอมยอม สวัสดีฮะน้องฮะหญิงเองฮะ จะไปเล่นเกม Fears to Fathom ฮะเพิ่งเออเห็นเขาเล่นกันเยอะแยะเลยฮะฮะหญิงก็อยากเล่นบ้างฮะเล่นกันตอนแรกเลยฮะ Home Alone ฮะ เออในช่วง ในช่วงซัมเมอร์พ่อแม่ฉันไม่อยู่ไปทำงานต่างจังหวัดฮะนั่นหมายว่าฉันต้องอยู่บ้านคนเดียวฮะ อืมแล้วก็ตารางเวลาชีวิตค่อนข้างจะเละเทะไปหมดเลยฮะ บางวันก็หลับตอนเที่ยงบางวันก็หลับตอนกลางคืนฮะเราต้อง ต้อง fix นะฮะต้องแก้ไขนะฮะอย่างนี้สุขภาพไม่ดีฮะ เอามาแล้วฮะ โอเคฮะ ตื่นมาตอน สองทุ่มฮะหลังจากที่หลับตอนเย็นฮะ เออยอดเลยฮะ กด อี เอส ซี เพื่ออ่านข้อความฮะโอ้ ก่อนฮะอันนี้คือใครบ้างฮะ ขอแม่ก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวนะแม่แม่จะกลับมาตอนไหนอ่ะพ่อกับแม่จะกลับมาตอนวันจันทร์นะน้ำผึ้งบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อวานอ่ะเจ๋งไปเลยแม่แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆล่ะน้ำผึ้งหลับให้เป็นเวลาล่ะแล้วเราก็ทวงถามเลยครับว่าแบบ Xbox ที่สัญญาว่าจะซื้อให้ตอนลดราคาจะได้หรือเปล่าโอเคฮะแล้วก็พาเมสันกับจอร์จมาค้างคืนได้ไหมฮะทำการบ้านกันฮะ ได้เลยลูกถ้าอยากได้อะไรบอกได้เลยฮะ แล้วก็เช็คประตู เช็คต่างๆให้เรียบร้อยนะว่าเออเพื่อความปลอดภัยนะลูก take care น้ำผึ้งตลอดเลยฮะอืมผมผมคิดว่าผมจะไป หลับสักหน่อยอาจจะสั่งพิซซ่ามาฮะแม่ ไม่ต้องสั่งอะไรแล้วลูก อ่าเพราะว่ามีลาซานญ่าอยู่ในตู้เย็นอ๋อมีของกินในตู้เย็นฮะอันนี้คือหนึ่งบทความที่ได้มาจากแม่ฮะมีของกินในตู้เย็นฮะมาดูฝั่งเพื่อนแล้วบ้างฮะเขาว่าไงบ้างฮะ โยโย่ เออจะไปบ้านเจสสิก้าไหมฮะพรุ่งนี้อ่ะ ไปดิ เราได้ยินว่าจอร์จก็จะมาด้วยนะนายล่ะ ยังไม่แน่ใจเลยฮะเอ้าเป็นไรอ่ะ เมื่อวานไม่ได้ไปเจอเธอแล้วเหรอเจอใครฮะ เธอไม่ได้โชว์ตัวมันเธอเธอไม่มาฮะมันเหมือนกับว่า ฉันไม่ได้สำคัญต่อเธอเลยฮะน่าจะหมายถึงเจสสิก้าฮะ เฮ้ยนายสำคัญดิถ้านายไม่คูณตัวเองด้วยความเร็วแสงยก ความเร็วแสงยกกำลังสอง นั่นหมายว่านายเป็นพลังงานนะ ฮะ E E C กำลังสองอะไรอ่ะ E M C กำลังสองเหรอฮะ เป็นว่าเปล่าฮะ ไม่ชอบเลยฮะ โอ้ พักฮะ แล้ววิชาเคมีเป็นไงบ้างอ่ะ อ่า ชิบหายแล้วฮะ ลืมไปเลยฮะ แต่ว่าจะทำกลางคืนนี่แหละฮะ เช่นกันฮะ เพื่อนก็ไม่ได้เลือกฮะ พ่อแม่ไม่อยู่บ้านด้วยฮะ จะมาเล่นเกม Mario Kart ด้วยกันเปล่าฮะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกันนะ โอเค โทรเรียกจอร์จให้มาด้วยล่ะ เอ้ย ฉันไม่ได้สัญญานะนาย ฉันอาจจะมีแผนกับแนท ทำไมตัวละครเยอะจังเลยฮะ เอา เอาล่ะฮะ อ๋อ หญิงคันตาในจริงมากเลยฮะ โอเคฮะ มา ตู้เย็นอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย ตกใจเฮ้ย ไอ้ กลัวฮะ มันอัตโนมัติหลายอย่าง ภาพมืดมากเลยฮะ ทางหญิงขอเร่งแสงเกมก่อนฮะ ไหนอ่ะ เอ้า ไลค์คลิกเพื่อ เพื่อนอมนอมฮะ นอมนอม โอ้โห เสียง ไหนฮะ ลาซานญ่า อันนี้เขาเรียกว่าลาซานญ่าป่ะฮะ อันนี้เขาเรียกลาซานญ่าป่ะฮะ อันนี้เรียกเรียกอ่า food was cold หมายความว่าเราต้องเอาไปทอดฮะ เฮ้ย ใช่ด้วยฮะ จริงเหรอฮะ ฮะหญิงว่านึกว่าเขาไมโครเวฟมันไม่มีไมโครเวฟหรอ food food กำลังปิดตู้เย็นฮะ food กำลังทำความร้อนฮะ เอาละฮะ ได้มาแล้วฮะ ก็จะ เออเขาบอกว่า แบบแบบเมื่อกี้เห็นว่าให้ไปตรงทีวีฮะ ไป ทำอะไรฮะ น่าจะเป็นนอมนอมฮะ ขอได้นอมนอม แล้วเขาจะให้ขว้างอย่างเดียวเลยฮะ ไม่มีกินหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ฉันอยากจะดู ทีวีไปด้วย แล้วก็กิน แล้วก็กินไป แล้วทางหญิงอยากเปิดทีวีให้ อ่า เปิดทีวีได้แล้วฮะ เออ อะ เขาให้กด E เหรอฮะ ฮะ ฮะ ให้น้องหญิงได้ยิน ได้ ได้ยินเสียงแตก เหมือนเสียงหน้าต่างแตกอะฮะ มาจากทีวีหรือเปล่าฮะ น่าจะเสียงทีวีมั้งฮะ แล้วให้หญิงจะนอมนอมยังไงเหรอฮะ โอ้ อ๋อ ได้แล้ว ฮะ นอมยอมยอม ยอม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  ยอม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  ยอม นอมยอม ยอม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  ยอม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  กินแล้วก็ง่วงฮะเขาบอกงั้นฮะไปฮะ เนี่ยแหละฮะ วิถีชีวิตของ เออพวกไร้อนาคตฮะ กินแล้วนอนไม่ทำหาอะไรเลยฮะเดี๋ยวเรามีงานเคมงเคมีไม่ใช่หรอฮะ อืม เอาว่าไงอ่ะ เออเอ้ยเราไปไม่ได้แล้วว่ามันมีเรื่องที่มาต้องให้ทำฮะ แต่ว่าพรุ่งนี้นายต้องมาที่บ้านเจสสิก้านะ เอาโดนโดนเทเหรอ โอ้โหเราขึ้นบันไดช้าจังเลยเราเราต้องทำอะไรบ้างไม่รู้เลยฮะ ต้องออกบ้านได้ไหมอ่ะ อ๋อ อ๋อจบเกมแล้วดิ จบเกม โอ้ย ถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้อ่ะเป็นไรไหมฮะ อันนี้ขอขอหาเรื่องเลยฮะก็มันอยู่ในบ้านเราไม่ใช่หรอ การเปิดประตู มันหมายว่าเรา เราไล่ออกจากบ้านไงฮะ อืม ไม่รู้ว่าจะมาห้องพ่อแม่ทำไมฮะ หมาเห่าด้วยเหรอ โอ้หมาเรา กลัวกลัวฮะเย้ ปิดก็ได้ ใครอ่ะขอโทษทีนะแต่ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องมาเจอกันนะอย่าลืมเคมีด้วยล่ะ เราฉันจะไปนอนแล้วนะหลังจากทำเคมีเสร็จ อันนี้เรา เราไม่ได้ปิดประตูหรอน่าจะใช่ฮะ เป็นคนเปิดเผยฮะลองท้าทายอำนาจมืดเลยฮะ ยังไงฮะ เที่ยงคืนสามแปดมาฮะ ทำการบ้านเสร็จแล้วฮะ เออเราจะทำอะไรต่อเอ่ยไปนอนไหมล่ะนอนไหมฮะ อย่านอนดึกล่ะ อืมอย่าให้อย่าให้เห็นว่าป้าข้างบ้านมาแจ้งเรื่องนี้กับแม่นะ โอ้ ยายป้าข้างบ้านชื่อพอลล่าฮะเขาจะรายงานเราฮะถ้าเรานอนดึก หาได้แคร์ไหมฮะ I awake clock เออฉันต้องปิดประตูก่อนที่จะนอนฮะโอ้โหไม่กล้าท้าทายอำนาจมืดเลยฮะ กดชิปนี่คือสปินไหมฮะ ไม่แน่ใจฮะ ตีหนึ่งแล้วครับ หิวน้ำฮะหิวน้ำหิวน้ำฮะหิวน้ำ ไปฮะกินน้ำดีกว่า ชิวฮะชิวฮะ นี่ไงน้ำฮะ เอ้า อัตโนมัติอ่ะ นี่ไงน้ำเราฮะ โอ้ยใจไม่ดีเลยฮะ เสียงดนตรีมันเร่งเร้าชิบหายเลยฮะอึ้งตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะ บอกฉันควรปิดตู้เย็นอ๋ออ๋อ เหมือนมันเป็นบ้าฮะคุยกับตัวเอง กินน้ำเยอะฮะ เฮ้ยแล้วมันออกเกมให้ฮะ ออกเกมเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยโกงฮะมันออกเกมให้เลยออกเกมเลยเหรอแค่เนี้ย เฮ้ย ก่อนจะเล่นมาถึงตรงนี้ฮะให้หญิงไปเล่นมาใหม่ฮะ แล้วก็ตอนนี้มันหิวน้ำฮะนี่ให้หญิงโกงเอาน้ำมากินในห้องเลยฮะ เออ แล้วไงต่อ ไม่ไปแล้ว อะไรอ่ะ เราชื่อไมค์ใช่ไหมฮะ ใครอยู่ตรงประตูอ่ะ หายฮะชิบหายชิบหายฮะก็คนที่ฮะหญิง ก็ตอบแม่ไปดีเอา อยู่ฮะโอ้ แล้วดูเสียงดนตรีดิ ได้ทำไงอ่ะ ไม่ ตอนอันนี้คือเป็นก่อนปกติเราต้องลงไปหยิบน้ำใช่ไหมฮะแต่ว่า ให้หญิงโกงฮะเอาน้ำขึ้นมาก่อนเลยเพราะรู้ชะตากรรมตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่นฮะ ทีนี้เราเราจำเป็นเออเราจำเป็นต้องออกไปอยู่ไหมอ่ะ เราเราทำอะไรกับที่นอนได้ป่าวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย คลิกทูไฮอ่ะ ไม่ใช่นอนแล้วอันนี้ไฮฮะ ก็ตอบแม่ดิฮะโอ้ยหงุดหงิดไฮไม่ โอ้ย คือเราต้องทำอะไรบางอย่างให้มันแบบให้มันเกิด action เพื่อที่เราจะส่งข้อความหาแม่อะแต่ว่า แต่เราออกไปมันยังไม่โดนไม่อยากเล่นใหม่ฮะงอแงสุดเลยฮะ ตอนแรกอย่างซ่าฮะ น้องทำอะไรอ่ะ คือเปิดประตูไปแล้วเจอเลยอ่ะแล้วแล้วไงต่อฮะ โอ้โคตรแย่โอ้ยได้สักทีแล้ว โอ้โหเราขอขอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันลอยหลังฮะเดี๋ยวเราขอกลับห้องก่อนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านฮะเดี๋ยวอ่านฮะ โอ้ โอ้มันต้อง ไหน โอ้ยายป้าข้างบ้านพอล่าส่งมาให้ฮะ อืมมันมีคนแปลกๆอยู่แถวอยู่แถวหน้าบ้านเราฮะ ไอไอเด็กน้อยไปล็อกประตูแล้วก็ <gasps> ล็อกประตูทุกประตู แล้วก็ ทำตามแม่ไหมฮะหรือยังไงฮะ อ๋อเราโทรอ๋อโทรโทรตำรวจไปแล้วโทรเรียกตำรวจไปแล้วฮะ โอ้ย my god แล้วเสียงคือมันมีเสียงกระจกแตกมาก่อนโอ้ยพอล่า at the door พอล่า at the door โอ้ทุกอย่างจะโอเค พอล่าโดนกินไปหรือเปล่าฮะอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมเราสามารถคลิกเล่นตรงนี้ได้หรอ อันนี้เครียดจริงฮะไป ไม่เล่นฮะอันนี้ไม่เล่นแล้วฮะเครียดฮะ อะไรอ้าว อ่ะแสดงว่าน่าจะเป็นพอลล่าจริงฮะ สับดิ โหเล่นใหม่หรอ อืม กลับมาแล้วฮะทุกคน โอ้ต้องเล่นดีๆแล้วว่ะ โอ้ ตาพอลล่ามากดเหรอฮะแล้วต้องทำไงต่อเหรอฮะ หญิงไม่รู้ว่าว่า ต้องยังไงต่อหลังจากเนี้ย น่าจะไป trigger ไอ้ตรงนั้นใหม่ฮะ โอเค โอ้โหแม่ง ทำไงต่อ เพราะว่ามันมันไปตรงนั้นไม่ได้แล้วฮะมันเลยต้องแบบ ไม่รู้ว่าทำไงอ่ะ ถ้าเดินไปตรงนั้นไม่ได้หรอ เดินไปตรงนั้นไม่ได้หรอ ตันจริงอันนี้ไม่รู้ไม่รู้แล้วฮะว่าทำไงอ่ะ โอ้ เว้ย โอ้ โอ้ มัน พูดไม่ออกฮะมันสิ มันเครียดฮะ อ่าจบแล้วไงต่ออ่ะซาได้แล้วเปล่าฮะหรือว่าไงฮะ ไม่เก่งเหรอ อ๋อก็ cutscene จบอ๋อมาทางหน้าต่างนี้ฮะ โหแล้วเกมก็ตัดจบหรือว่า หรือฮอกคอมฮะหญิงมีปัญหามันมัน ดีดออกจากเกมตลอดเลยฮะแปลว่าก็ จบแค่นี้แหละฮะอาจจะเล่น part part ต่อไป มั้งฮะ อืมขอบคุณที่รับชมฮะทุกคนฮะสวัสดีฮะ